สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักกับอาชีพ Freight Forwarder หรือตัวแทนนำเข้าส่งออกค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออีฟนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชานะคะ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ก็ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจ Freight Forwarder มาประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ
ค่ะ คำถามแรกเลย Freight Forwarder คืออะไรคะ
ค่ะ Freight Forwarder นะคะ ก็คือตัวแทนนำเข้าส่งออก อ่าต้องเกริ่นก่อนว่าในระบบของโลจิสติกเนี่ยค่ะ มันมีการขนส่งทั้งหมด ห้า ประเภท ก็จะมีทางรถ ทางเรือ ทางแอร์ ทางราง แล้วก็ทางท่อค่ะ สิ่งที่ที่พี่ดูอยู่ในตอนนี้ก็คือจะเป็นทางแอร์กับทางเรือ สอง ระบบนี้ค่ะ ก็เราค่ะจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้นำเข้าและส่งออกในการจัดการการขนส่งในแต่ละ shipment ก็คืออย่างยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะแจ้งมาว่าเราต้องการที่จะให้ไปถึงประเทศนั้นน่ะในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็เอาออเดอร์ตรงเนี้ยค่ะมาจัดสรรหาระวางเรือจองระวางเรือให้กับลูกค้า โดยที่ราคาก็คืออยู่ในความสมเหตุสมผลที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็จะมีการจัดทำเอกสารในการดำเนินพิธีการศุลกากรขาออก หลังจากนั้นก็จะมีการจองรถเพื่อไปรับสินค้าให้มาส่งที่ท่าเรือตามวันและเวลาที่สายเรือกำหนดค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นการประสานงานให้งานทุกอย่างอะมัน flow ไปได้ด้วยดีนั่นเองใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าอยากทำงานนี้เนี่ยต้องเรียนคณะอะไรสาขาอะไรคะ
ค่ะ สาขาที่มันตรงสายเลยนะคะ ก็จะเป็นการจัดการโลจิสติกค่ะ แบบที่พี่เรียนมาก็คือจะตรงสายเลย ส่วนสาขาที่มีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะเป็นสาขาการจัดการระหว่างประเทศค่ะ แต่ว่าสาขาอื่นๆเนี่ยที่ถ้าเรียนแล้วสามารถมาทำงานได้ไหม ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องตรงสาย แต่ว่าก็จะต้องมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำศัพท์ หรือว่าหลักการทำงานอีกอีกทีหนึ่งอะค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ fix อะไร ก็คือสามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วต่อไปเงินเดือนสำหรับงานนี้เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่คะ
เงินเดือนถ้าเป็นเด็กจบใหม่นะคะไม่มีประสบการณ์เลยก็คือจะเริ่มต้นที่หมื่นแปดถึงสองหมื่นห้าค่ะแล้วก็จะแล้วแต่ความสามารถถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการพูดภาษาที่สามอย่างเช่นเหมือนจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเขาก็จะอัพเงินเดือนเพิ่มขึ้นให้จากจาก rate ปกติค่ะมันจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ถ้าเกิดว่าเราทำงานในบริษัทที่มันเป็นสัญชาติเกาหลีสัญชาติญี่ปุ่นสัญชาติจีนน่ะเขาจะมีแบบเจ้านายที่เราจะต้องสื่อสารกันในภาษานั้นอะแล้วเราสามารถพูดได้อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ข้อดีข้อเสียของงานนี้คืออะไรคะ
ข้อดีของงานนี้ก็คือด้วยความที่เราเรียนโลจิสติกมาเนาะตลาดตอนนี้มันค่อนข้างที่จะขยายตัวอย่างรวดเร็วเลยก็คือคนเนี่ยมันจะต้องการในจำนวนมากขึ้นถ้าเกิดน้องๆเรียนสาขานี้ไปแล้วแล้ว แล้วจบมาก็คือยังไงมีงานทำแน่นอนมีแบบตลาดงานเนี่ยรองรับได้ส่วนข้อเสียก็คือด้วยความที่งานของโลจิสติกอะค่ะมันจะต้องดำเนินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือมันมันไม่มีวันหยุดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเจอวันหยุดที่เป็นแบบวันหยุดยาววันหยุดอะไรเงี้ยงานมันก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำงานกับปัจจัยที่มันไม่สามารถควบคุมได้ค่ะอย่างเช่นเวลาแบบสายเรืออย่างเงี้ยที่เวลาเราจองเรือนู่นนี่นั่นเงี้ย ถ้าเกิดเรือที่เขาเดินทะเลอยู่อะแล้วแบบเขาเจอสภาพอากาศที่มันไม่ค่อยดีอะมันก็จะทำให้แบบเรือ delay ได้พอเรือ delay แล้วเราก็จะต้องมีการปรับตารางใหม่เพื่อให้งานอะมันแบบ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถดำเนินต่อไปได้ มันก็จะต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็มีทักษะในการประสานงานแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับลูกค้า จะต้องใช้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากรู้ค่ะว่าประสบการณ์การทำงานนี้มาสองปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ประสบการณ์ทำงานของพี่ที่ผ่านมาสองปีนะคะก็บริษัทที่พี่ทำอยู่อ่ะมันจะเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนาะคือเขาก็จะมีวัฒนธรรมการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนิดนึงแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบคือเหมือนเขาทำงานแบบ ป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะพี่ก็ได้รับแบบวัฒนธรรมตรงนี้มาทำให้พี่แบบทำงานได้มีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสังคมการทำงานที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดีค่ะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี ทำให้งานของเรามันราบรื่นแล้วก็แบบคุณภาพของงานอ่ะมันออกมาดี ถือว่าเป็นความประทับใจในสองปีที่ผ่านมาค่ะ
ฟังแล้วได้ความรู้มากแล้วก็ดูเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้พี่อีฟช่วยแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำงานด้านนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆที่แบบมีคนไหนที่ฟังคลิปไปแล้วรู้สึกว่าสนใจในด้านนี้เนาะก็อยากให้ลองศึกษาดูค่ะว่าเออเราเราชอบไหมในแนวทางแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าชอบพี่ก็เชียร์ให้น้องเรียนแบบให้มันตรงสายไปเลยก็คือการจัดการโลจิสติกค่ะเนื่องจากว่าแบบนอกจากการจัดการโลจิสติกที่มันมาทำงานด้าน Freight Forwarder ได้แล้วเนี่ยมันมี ตลาดงานอีกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นจัดซื้อ planner หรือว่าทำงานสายเรือหรือว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะทำได้หลายอาชีพค่ะ ก็อยากให้น้องเรียนให้มันตรงสายไปเลยเพื่อที่จะได้เอาความรู้ในตลอดสี่ปีที่เรียนมาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อยากขออวยพรน้องๆนะคะให้ได้เรียนคณะที่ชอบคณะที่ใช่นะคะแล้วก็จบไปทำงานที่ตัวเองอยากทำ จะได้มีแรงในการหาเงินต่อไปค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพนี้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่อีฟมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ให้กับพวกเราค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจอยากจะทำงานด้านนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ